เอาล่ะ เรื่องนี้จะต้องเป็นไวรัลแน่นอน แต่วันนี้แขกรับเชิญของเราไวรัลสุดๆ
แล้วไวรัลมานาน
ถูกต้องเป็นเพลงที่ฮิตมากในโลกโซเชียลเราเชื่อว่าทุกคนต้องรู้จัก
จ้า
ปิดตำนานรักเขาข้างเดียว
ไม่ต้องชงให้เลยเหรอ
ต้องมีท่านิดนึงสี่ดาว
เธอต้องร้องต่ออีกนิดนึง เธอต้อง
เกรงใจเจ้าของเพลงเขา
เราจะได้รู้ไงว่าแบบไม่ original กับแบบ original เป็นยังไง เพราะฉะนั้นเดี๋ยววันนี้เราต้องให้เขาร้องให้ฟังหน่อยนะ เพราะว่ายอดวิวล่าสุดปล่อยมา
เออ
4 เดือน 111 ล้านวิว
เลขสวยเนาะตองหนึ่งตอนนี้
โอ้ เหมือนขึ้นวันละล้านเลยอะพี่
เมื่อวานอ่ะเพิ่งเหมือน110มา
ใช่
ขึ้นมาอีกล้านหนึ่ง
วันนี้มาอีกล้านหนึ่งแล้ว
ขึ้นวันละล้าน แล้วคนคบเนี่ยถ้าเต้นเต้นกันทั่วบ้านทั่วเมืองสร้างปรากฏการณ์จริง
เอาสิ
ๆนะคะทำลายสถิตินักร้องแกรมมี่โกลด์เลย
เออ
เดี๋ยวดูหน่อยว่ามีใครเต้นบ้างอ่ะเธอลองดู
ครับ
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆก็ดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บเพียงแค่ปลายเล็บเขาก็ยังบ่แลบ่เลี้ยวบ่ต้องโทษไผ ใจมันบ่เฟียวถามเจ้าของคำ
เปิดตำนานเลยเพลงเศร้าแทบตายคนเต้นทั้งเมือง
และนี่บางส่วนนะ
โอ้
จริงๆเต้นกันนี่โอ้โหผมว่า
หน้าจอไม่พอ
เอาจริง ๆ เจ้าของเพลงก็บอกว่าตกใจค่ะเพราะว่าจริง
ครับ
ๆ แล้วเพลงไม่ได้มีท่าเต้น แต่มันเกิดขึ้นจากอะไร
เอา จริงไหมพี่นึกว่ามีท่ามาตลอด
ไม่มี เพลงไม่มีท่าปู๊ดเพลงนี้เขายืนร้องไห้ซึมอย่างเดียวเลย
เพลงเศร้า
เพลงเศร้าอะเนาะ
เศร้าเลย แต่ว่าเรื่องราวมันจะเป็นยังไงไปเจอกันเลยกับพี่ก้านตองทุ่งเงินสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ับ
ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้ยินดีก่อนเลยฮะ
ขอบคุณค่ะ
111 ล้านวิวนะคะ
ขอบคุณหลายๆค่ะ
ตำนานของจริงค่ะ คือจื่อบ่นี่คือประสบความสำเร็จมากๆกระแสดีมากจนถึงขั้นบอกว่ามันเกินกว่าที่ฝันไว้
เออ
อันนี้คือยังไงนะคะ
ใช่ค่ะ ตอนแรกหวังไว้ก็แบบ2 ล้าน
เออ
แล้วก็แบบ5 ล้านไม่เกินนี้อะไรอย่าง
อ่
ค่
เงี้ยค่ะ
า
ะ
แต่อยู่ดีๆมา10โอ้โหกับแบบตกใจนิดนึง
เออ ครับ
อันนี้มา100แล้วค่ะ
ค่ะ <laughs>
เออ
เกินคาดเลยค่ะเกินคาดเลย
เกิน100ไปแล้วด้วย โอ้
อ๋อ
ก็คือจริง ๆ แล้วเราไม่ได้คาดหวังเรื่องยอดวิวอะไรขนาดนั้นเนาะ
ใช่
แต่ว่าก็เรื่องมูก็ไม่เคยขาดเนาะ
ไม่เคยขาดค่ะ คือจริงๆจริงๆถ้าเราแบบว่าหวังเราจะกดดันตัวเอง
เออ
อ๋อ
แต่จริงๆจริงๆมันอยู่ที่ความชอบ
อ๋อนี่
แล้วก็แบบเรื่องสายมูเราก็มีบ้างอย่างเงี้ยเพราะว่าบางทีเราก็แบบว่าอะไรที่มันดีเราก็ไปทำเพื่อจะแบบ
อ่า
ค่ะ
ว่าให้แบบเพลงอาจจะดีหรือว่าแบบคนอาจจะชอบอะไรอย่างเงี้ยใช่
ค่ะ
เราก็เหมือนส่วนตัวของเราเราก็ทำดีที่สุดแล้วแหละ แต่ว่าถ้าคุณพระช่วยได้ก็ดีเหมือนกัน
ค่ะ
ถูกไหมคะ
แอบบอกได้ไหมคนอยากรู้ว่าพี่ก็ต้องมูอะไรบ้างอ่ะ
<laughs> ค่ะ จริงๆพี่ก้านตองไปไหว้พระธาตุ
ครับ
พระธาตุพนม ปกติเราจะไหว้แบบว่าเหมือนกับแบบว่าไหว้แค่แบบประจำวันเกิด
อ๋อ
ครับ
เพราะวันเกิดมันมี7วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
ใช่ ใช่เราก็ไปแบบแค่เราเกิดวันจันทร์อย่างเงี้ยเราก็ไปแค่
ค่ะ
ค่ะ
วันจันทร์แล้วก็อาจจะมีพระธาตุแบบใหญ่ๆอีกหนึ่งอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ อ่า
ค่ะ
แต่นี้เราไปทั้ง10 12เลย
ครบเลย
เออ
ใช่ครบเลย
โอ้โห
คือบางคนอาจจะไปแค่เขาเรียกว่าอะไรแค่ปีของตัวเองใช่
ใช
อ่า
ไหม่คะนักสัตว์อะไรอย่างเงี้ยอืม
ใช่ คือมันเป็นความเชื่อคือเรื่องของเรื่องคืออาจารย์ก้านตองแบบว่าไปรู้จักอาจารย์ท่านหนึ่ง
อ๋อ ครับ
ค่ะ
แล้วอาจารย์ท่านแนะนำว่า เธอต้องไป ถ้าอยากให้เพลงเธอดังเธอต้องไป
อืม
ต้องไปให้ครบด้วยเหรอครับ
เออ
ต้องไปให้ครบ
โอ้โฮแล้วกว่าจะครบ
โอ้โห
นาน
นานไหมคะ
2 วันค่ะ
2 วันเฮ้ยแต่ก็เร็วอยู่นะ
โอ้โฮ
2 วันพี่เชื่อไหม
ไม่เธอ
เออ
วันที่หนูไปอ่ะฝนตกแบบว่าหนูก็ยังสู้อ่ะแบบไปแบบ
ฝ่าฟัน
เออ
ฝ่าฟันจริงๆนั่งแบบว่าไหว้ตอนตากฝนก็เป็นอย่างนั้นจริงๆแล้ว
ท่านเห็นถึงความพยายามของเรา
เออ
อ๋อไปจังหวัดอะไรบ้างคะหรือว่าในนครพนม
แค่นครพนม
ก็คือครบ
อ๋อ
แต่อย่างนี้นะนครพนมแต่ละพระธาตุมันจะห่าง
อยู่
ใช
กันนะ
ห่างกันเนาะ
่
มันคือไปตอนนั้นน่ะจำได้ว่ามันจะมีการแบบท่านให้ไปแบบว่าไปสวดอิติปิโสอ่ะอิติปิ
ครับ
อืม
โสประมาณอ่ะ108จบ
โอ้
อืม
ใช้เวลาคือตอนสวดอ่ะต้องสวดให้เทียนมันคือเขาวัดจากแขนเราอ่ะให้เทียนมันดับจนมันหมดนะถึงจะหยุดสวดได้อ่ะแล้วจะใช้เวลาเกือบ6
ครับ อ๋อ
ชั่วโมงอะค่ะใช่มันเหมือนกับการเป็นการเสริมดวงเขาบอกอย่างนี้
อาๆ
โหดมาก
แล้วเอาพระที่เอาเทียนนะคะไปหล่อเป็นพระไอเป็นหล่อเป็นพระแล้วก็ไปไว้เป็นอยู่ที่
ครับ
ห้องพระเรา
อันนี้คือก่อนปล่อยเพลงนี้เลยเหรอคะเพื่อเพลงนี้โดยเฉพาะเลย
ใช่ค่ะใช่ จริงๆอะเพื่อเสริมดวงมากกว่าเราไม่รู้ว่าเพลงนี้จะดังหรือไม่ดังเราไม่รู้
เออ
อืมๆ
แต่ว่าท่านแนะนำมามันก็ไม่ได้เป็นอะไรที่แบบน่
ค่ะ
อาๆไม่ได้เสียหาย
าเกลียดความเชื่อส่วนตัวด้วยอะไรเงี้ยเราก็บอกว่า
เออ อาๆๆๆๆ
มันเหมือนกับว่าเราก็ทำดีอะเราไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดีอะเรา
อา
ครับ
ก็บอกลองทำดูแล้วกัน
อ
เออ
ถือว่าเป็นการฝึกสมาธิด้วยซ้ำ
า
ใช่
เนาะ
ก็คิดว่าอย่างนั้นใช่
เออๆ
ใช่ไหมคะ
ก็
ใช่
ใช่ไหมคะ
ตีตั๋วไปนครพนมเลยค่ะเสาร์อาทิตย์นี้
ใช่ แต่นครพนมดีจริงๆนะดาวก็เคยไหว้เจ็ดพระธาตุครบเหมือน
<laughs> เนาะ
เห็นไหม
กัน แต่อันนี้ 12อ่ะ
เออ
ใช
เดี๋ยวต้องไปก่ระซิบหน่อยนะคะว่าอีกที่เหลือเนี่ยคือที่ไหน
<laughs> อยู่ตรงไหนใช่ไหม
เออแล้วก็เห็นบอกว่าวันที่ปล่อยเพลงเนี้ย
ค่ะ
มีแบบอุบัติเหตุด้วย
ใช่
คือยังไงนะคะ
คือแบบกำลังจะเลี้ยวรถเข้าบ้านเนาะค่ะเข้าหน้า
ครับ
อืม
หมู่บ้านเลย
อืม
มีมอเตอร์ไซค์มาแรงมากคนอื่นเขาหยุดหมดนะคือเขาหยุดเพราะว่าเขารู้ว่าคนจะเลี้ยวเข้า
อ
ครับ
แต่มีมอเตอร์ไซค์มาแล้วแบบปั้งเลยค่ะแรง
า
อืม
มากเราก็ตกใจอ่ะแล้วแบบแม่ก็นั่งอยู่ในรถข้างๆแม่ก็ตกใจแม่เขาเป็นอะไรไหมเราก็แบบ
อืม ค่ะ
อืม
ตกใจจริงๆอีหลีแล้วก็ลงไปแล้วก็บอกว่าเป็นอย่างว่าจะอายเป็นอย่างแห้งบอ
อาๆ
เออ
เราก็กลัวเขาเป็นอะไรต่อให้
ครับ
อืม
เขามาชนเราแต่เขาเป็นรถเล็กไงคะ
ครับ
เออ
เราก็บอกว่าจะทำยังไงดีอ่ะเราก็แบบเรียกประกัน
อืม
ทีนี้เราก็บอกว่าเขาก็ลงจากรถมาเขาบอกว่าพี่ผมไม่มีตังค์นะเงินจะซื้อนมให้ลูกยังไม่มีเลย
เออ เออ
อา
ผมไม่ซ่อมให้พี่ไม่ได้นะไอเราก็เครียดเราก็บอกว่าไม่เป็นไรไม่ต้องซีเรียสนะเราเดี๋ยวเราคุยกันได้อะไรเงี้ย
อา ครับ
เออๆ
เราก็เลยโทรหาประกันก็บอกว่าพี่พอดีมันเป็นอุบัติเหตุนะมันไม่มีใครอยากจะแบบออกมาอย่างเงี้ยพี่ยังไงดีอ่ะ
อืมๆๆๆ
ครับ
แล้วน้องเขาก็ไม่มีตังค์แล้วพี่เขาก็แบบว่า
อืม
ก็ผมดูแล้วก็น่าจะเป็นอุบัติเหตุร่วม
อ
อืม
ก็เลยก็บอกไม่ติดอะไรแล้ววันนั้นน่ะพี่มีขนมเขาบอกเขาไม่มีเงินซื้อนมให้ลูกใช่ไหม
า
ครับ
เออ
มีขนมอยู่ในรถพี่ก็เลยไปหยิบขนมให้เขาหมดเลย
เออ
กับเมียเขา เขาแบบว่า <laughs> ก็เลยเอาขนมให้ลูกเขากับเมียเขาไปกินที่บ้านก็คือแบบว่าเราก็เห็นใจเขาอ่ะเดี๋ยวคนทำ
อ๋อ
อ๋อ
มาหากินเช้าเย็นค่ำมาสินะคะ
ค่ะ
เนาะ
เราก็ไม่ได้รวยหรอกแต่เราก็แบบว่าช่วยกันอะไรอย่างเงี้ยใช่
อืม อืม
เออ
อาจจะเป็นแบบว่าเรียกว่าฟาดเคราะห์หนึ่งแล้วก็ได้
เออๆๆ
ค่ะ
ผลบุญมาก็เลย111ล้านวิวเลยจ้ะ
ใช่ไหมเป็นเพราะมันเป็นประจวบเป็นวันที่แบบกำลังจะออก
เป็นไง เนาะ
เออ
ใช่ใช่ใช่
เพลงวันนั้นเลยใช่ไหมคะ
ออกเพลงวันนั้นเลย
วันนั้นเลย
วันนั้นเลยด้วย
แล้วก็รถพังวันนั้นเลย
วันนั้นเลย
ชนเลย
ก็ได้ทำบุญไปเลย
เอ
ใช่
ใช่ใช
อ
่
แล้วก็แต่ว่าเอาจริงๆนะเรื่องมูก็ส่วนหนึ่งแต่ว่าถ้าเรามูแล้วเราไม่ทำอะไรเลยอะ
ๆครับ
จ้ะ
มันก็ไม่ได้นะ
มันก็ไม่ได้ซึ่งเขาก็ทุ่มเทนะคะเพราะว่าอัดเพลงแต่ละครั้งนี่คือเป็นนักร้องที่แบบเสียงดีเรื่องของการเทคนู่นนี่คือการันตีอยู่แล้ว
เออ
แต่อัดเพลงแต่ละครั้งไม่มีต่ำกว่า 3 ชั่วโมง เพราะอะไรคะ
ใช่ เพราะว่าถ้าเราร้องในห้องอัดดีมากๆแล้วอ่ะบางทีเราเวลาไป mix เสียงหรืออะไรมันก็จะดียิ่งกว่าเดิม
อืม
อ๋
อืม
เราโดนสอนมาแบบนั้นนะคะ
อ ครับ
คือเวลาที่เราร้องเนี่ยเราจะทำยังไงก็ได้ให้เพลงที่เราร้องได้อารมณ์แล้วโอเคที่สุด
อืม ครับ
อืม
ต่อให้อาจารย์บอกว่าพอแล้วพอแล้วแต่อาจารย์หมองมีคำหนึ่งนะคะคำหนึ่งค่ะอาจารย์ขอจักหน่อยเดี๋ยวบอกคะขอลองอีกจักหน่อยนึงเดี๋ยว
เออๆๆๆ
อื
บอกอะไรอย่างเงี้ยเราก็
เออ
ม
จะเป็นคนแบบนี้
ครับ
ค่ะ
แต่ถ้าแบบอาจารย์ปล่อยให้เราร้องไปร้องไปเราก็จะรู้สึกง่วงนอนเพราะว่าเรารู้สึกสมองไม่กระตุ้น
อ่
อืม
จะเป็นคนชอบเรียนรู้ตลอดเวลา
า อ่าอ่าอ่า
ครับ
ใช่ค่ะมันเป็น
อ่า
เออ
นิสัยแบบมันแก้ไม่หาย
มันเป็นนิสัยของคนที่จะดังเนี่ยแหละ
ไม่แล้วพี่ถามหน่อยอย่างนักร้องทั่วไปอะถามดาวกับออฟปกติเขาอัดกันกี่ชั่วโมงอะจ๊ะ
เนาะ
ทำไมสองคนหัวเราะอะ
นักร้อง
ของหนูสองคนน่ะ
ที่อยู่ๆก็มาเป็นพิธีกรมาเป็นนักข่าว นั่นแสดงว่าอะไรแสดงว่ามันไม่รุ่ง
<laughs> ไม่ถามจริงอัดนานอัดนานแบบพี่เขาไหม
เรา นาน
นานเหมือนกันอ๋อ
มันแล้วแต่โปรดิวเซอร์ไม่แต่ผมเคยเจอนะโปรดิวเซอร์บางคนนะปล่อยให้ร้องไปชั่วโมงเดียวเสร็จแล้ว
ค่ะ
เพราะว่าที่หลังเอาไป
มี
edit เอาอย่างเงี้ยหรอ
เออ
จริงจริง
แต่นี่ของเขาคือแบบเขาบอกได้แล้วเราก็ยังไม่ยอม
แต่นี่เขาละเอียดไงเออ
ใช่
มัน
โอ้
เออ
ต้องละเอียดนิดนึงเพราะว่าถ้าคำมันไม่ต่ออารมณ์มันไม่ต่ออย่างเงี้ย
อ๋อ
อา
เวลาไป mix หรือว่าไปใส่ดนตรีมันก็จะยากสำหรับคนที่จะต้องทำงานต่อไป
อืม
ค่ะ
อ
นี่
ค่ะใช่มันต้องแบบว่าต้องคือไม่ได้เป๊ะขนาดนั้นแต่ว่าร้อง
ืม
ครับ
เพลงมันต้องได้อารมณ์จริงๆอะไร
อืม
ๆอะแล้วอย่างเพลงเนี้ย
อ่ะจริงจริง
ค่ะ
จือบ่เนี่ย3 ชั่วโมงไหมครับ
อีก อืม
ประมาณเกือบ3 ชั่วโมงค่ะ
อ
อ๋อ
จริงๆมันไม่ได้ยากตรง
ืม
ร้องนะคะแต่มันยากตรงอารมณ์
ครับ
โอ
อืม
แล้วการดี้ไซน์จะทำยังไงให้คนร้องตามร้องฟังง่ายๆ
อ๋อ
แต่คำว่าปี๊ดเนี่ยแบบมันได้จริงๆ
อืม
จี๊ดนะมัน
ละ
เออ
มัน
ปี๊ด
ปี๊ดมันแบบเอ
สักนิดได้ไหมสักนิดได้ไหมอยาก
๊
อาๆๆขอสักหนึ่งท่อน
ฟังสดๆตรงนี้
ปิดตำนานฮักเขาข้างเดียวอยู่ซื่อๆกะดันซื่อบื้อเอาใจไปหามองเจ็บมันคือการปล่อยลมอย่างเงี้ยค่ะ
โอ้โ
เออ
ใช่
ฮ
มันแบบมันปี๊ดนึกออกป่ะ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยว
จังหวะห้างอีกอ่ะ
เดี๋ยว ถ้าเราปล่อยลมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ทางนี้
เออ
มันอาจจะไปทางอื่น
เธอเห็น dynamic ป่ะที่แบบปี๊ดตำนานมันแบบไอ้เอ๊
มันจะปี๊ด
ดาวลองไหม
ดาวทำไม่ได้ค่ะดาวทำไม่ได้จริงๆเพลงลูกทุ่งเป็นเพลงที่แบบปราบเซียน
ยากยาก
มันคงเป็นพรสวรรค์จริงๆของแต่ละท่านเลย
สุดๆเลยดาว
เนาะ
อะค่ะอันนี้โห
ตอน ดาวเคยเล่นละครที่ต้องร้องเพลงลูกทุ่งอ่ะดาวอัดอยู่8
เออ
ชั่วโมง
โอ้
มันยากจริงยากจริง
ไม่ ได้ว่าพอละเอียดหรืออะไรเพราะมันไม่ได้
เออมันยากมันยาก
ยากยากยาก
คนละแบบกันคนละแบบ
จ้ะ
ไม่แต่ตอนนั้นเนี่ยพวกท่าตรงท่าเต้นไม่มีถูกไหมครับ
กัน
ไม่มีค่ะเพลงช้าไม่มีท่าเต้น
แล้วมันมายังไงคะถ้าเต้นเนี่ยโอ้
คือไปเห็นน้องๆที่เต้นใน TikTok
จ้ะ
ที่เป็นน้องๆมสว
อา
ค่ะค่ะ
ใช่ก็คือแบบเราก็ไม่เคยรู้ว่าเรามีเหมือนกัน <laughs> จนแบบว่าไปเห็นใน TikTok แล้วแบบเฮ้ยเพลงก็มีท่าเต้นน้ำบ่อ
เออ
อุ้ยทำไมเขาเต้นน่ารักจังเลยแล้วทีนี้
เออ
เออ
ก็เลยกลายเป็นไวรัลมาแล้วเราก็เลยจำเป็นต้องได้เต้นตามเขานะ
คือ
ซึ่งเอา
ตอนเนี้ยคนเข้าใจว่าเป็นท่าเราเราต้องเต้นให้ได้แล้วนะ
ต้องเต้นให้เขาบอกว่าอุ้ยทำไมใครคิดอะถ้าตัวเองโอ้เปล่าค่ะหนูไม่ได้คิดค่ะเป็นของ
เออ
เออ
คนอื่นเราก็ก๊อปมาเหมือนกัน
ต้องชมน้องๆอ่ะ
ศิลปินต้องไปเต้นตาม
เฮ้ยต้อง
ใช
คนอื่น
ชมน้องๆค่นคิดนะ
เนาะ
ใช่
โอ
โอ้
้
น่ารักจังเลยอ่ะ
แต่จริงๆนะเพลงนี้ใครร้องก็เพราะ
โอ
จ้า
โอ้โฮ้ไม่เท่า
ย
แต่ว่า
original ครับ
จริงค่ะ
อารม ณ์มันต้อง original
เนาะ เนี่ย
โอ้เนี่ยไวรัลมากใน
เต้นกันทั้งวงการ
จริงใน TikTok ก็คือแบบ ถ้าใครไม่เต้นคือผิดบาปอะ เป็นอย่างนั้นไปเลย
เอานะเอา
ของมันต้องมี
อะ ใช่
เออ
แล้วก็เห็นบอกว่าทุ่มเทอัดเพลงเดินสายตลอดมีวิธีการคลายเครียด
ค่ะ
วิธีการคลายเครียดหลายคนอาจจะไปสปาไปนวดตัวแต่วิธีการเต้นการคลายเครียดของคุณคือ
ดูดฝุ่นค่ะ
ฮะ
อะ
ทำความสะอาดบ้าน
ใช่
ยังไงมันช่วยคลายเครียดยังไงคะ
มันไม่เครียดกว่าเดิมหรอคะ
ไม่ก็คือเราก็แบบคือมันเป็นการผ่อนคลายเพราะว่าเราทำนั่นทำนี่เราก็ไม่ได้คิดอะไรไงเรา
ครับ
อ๋อ
ก็จับโน่นสมมติอันนี้ไม่ตรงเราก็จะเราก็มีความสุขคล้อยไปสบายๆเป็นคนชอบแบบว่า
อ๋อเอา
ทำอะไรที่ชอบดูดฝุ่นจริงๆมันชอบไม่รู้จะพูดยังไงอะมันชอบอะค่ะ
<laughs> ได้พี่แจ็คอึ้งไปแล้ว
ชอบดูดฝุ่น
อยากมีความรู้สึกแบบนี้จังเลยบ้านจะได้สะ
ใช่
<laughs> ไม่คือ
อาด
ใช
กวาดบ้านถูพื้นไม่ก็
่
แล้วฟังเพลงไหมคะตอนทำ
ไม่เท่ากับดูดฝุ่น
ไม่ก็เปิดแบบนิทานชอบฟังนิทานไปเปิดไปแต่ว่าดูดฝุ่นจะไม่ได้ยินใช่ไหม
อ๋อเหรอ จ้ะจ้ะ
ใช่แต่ว่าเราก็เก็บอันนี้ให้เสร็จเราก็ดูดทีเดียวแต่ว่าแบบที่บ้านชอบบ่นให้ตลอดอะไรเงี้ยเขาฟังอะไรไม่รู้เรื่องเหมือนดูช่องวันอยู่เงี้ยกำลังเข้าได้เข้าเข็มทำไมมาดูด
วืด
อย่ามาดูดตอนนี้ได้ไหม
ตอนนี้
อ๋อ
ใช่จะมีอย่างนี้จริงๆ
เราจะคลายเครียดของเราอะเนาะ
ใครเครียดแต่เขาเครียดกว่าเดิม
ได้ข่าวว่ากลับบ้านแบบ5 ทุ่มเที่ยงคืนก็ดูด
ค่ะ ดูดค่ะเพราะว่าคือบางทีแบบสมมติเรากลับบ้านเราแบบเราออกจากบ้านแบบรีบๆเราหวีผมอย่างเงี้ย
เออ
อ่า
ผมมันร่วงอะ
อ่าอ่าอ่า
เออ
ผมมันร่วงประมาณสัก10 เส้นแล้วเอาหยิบเครื่องดูดฝุ่นมาตืดตืดตืดก็โอเคละ
หายแล้วรู้สึก
เออ
หายแล้วรู้สึกดีแล้วว่าอุ้ยบ้านสะอาดเราเดินโอเคแล้วอะไรอย่างเงี้ย
ดีแล้ว
อาทิตย์หนึ่งดูดฝุ่นประมาณกี่วันจ๊ะ
โอ้ดูดทุกวันค่ะ
โอเคไม่ต้องถามแล้วรู้เรื่องแล้วทุกคนโอเคจ้ะ
คือ กำลังจะถามว่าเอ๊ะเก็บไว้วันพรุ่งนี้ได้ไหมอ๋อดูทุกวัน
เออทุกวันจบ
ไม่ได้เมื่อเช้าก่อนจะออกมารายการก็ดูด
อ๋อ
ดูดยัง
ก็
ตื่นมาก็ดูดฝุ่นตั้งแต่7 โมงเช้า
วันนี้คุณดูดฝุ่นหรือยัง
ดูดแล้วดูดแล้ว
นี่ไงโครงการหน้าบ้านหน้ามอง
เออ
นึกออกปะมันแบบสะอาดปุ๊บจิตใจเรามันก็สะอาดด้วย
ใช่
โอ้มีความเป็นแม่บ้านแม่เรือนอ่ะ
มันรู้สึกแบบมีความสุขเพราะว่าบ้านสะอาดเราเดินไปไหนเราก็ happy ไง
เอออ่ะจริงนะอันนี้จริง
อ๋อ
ผมเช็ดเท้าไม่ตรงหลุมต้องหยิบให้ตรงนะพี่มันเป็น
นี่ไม่ได้แล้วนะเนี่ยศัตรูเราเนี่ย
เพราะฉะนั้น
เขาหงุดหงิดแล้วนะตอนนี้
จริงคนที่จะมาเป็นแฟนมาเป็นสามีหรืออะไรอย่างเงี้ยคือต้องเป็นคนแบบเดียวกันเท่านั้นเลยนะคือมัน
กดดันแล้วเนาะ
นะ
ไม่สามารถแบบว่า ได้เลยอ่ะเพราะเราจะหงุดหงิด
ไม่แต่เขาไม่เป็นไรถ้าเกิดคนที่จะมาเป็นแฟนเราไม่เป็นไรเขาไม่ทำเราทำก็ได้
เออ
เราก็แบบ
ฟังไว้นะฟังไว้นะ
เป็นไง
เราก็เป็นคนทำอย่างเช่นว่าเราก็หยิบก็ได้เราก็ช่วยทำถ้าไม่ช่วยก็ไม่เป็นไรก็แล้วแต่เขาอะไร
เออ
โอเคพูดแล้ว
พี่เคยหงุดหงิดใครไหมฮะรถชนก็ไม่หงุดหงิด
ก็ถามว่าหงุดหงิดมันก็
เออจริง
โอ้
มีบ้างเคยมีนะคะเคยแบบว่ามีคนมาแย่งที่จอดรถแล้วเราไม่รู้จะด่าเขายังไงเราก็เดินลงไปบอกว่าไม่น่ารักเลย
เออ อ่า
โอ้โห
จริงพี่
อยากให้แม่นุ้ยมาดูจังเลยอ่ะ
พี่อันนี้คือแอปทักษะออนสาขาลูกทุ่ง
เป็นอย่างนี้จริงเหรอแล้วก็ค้ำเอวอย่างนี้นะแต่ว่าไม่น่ารักเลยอ่ะแล้วเขาก็บอกว่าจองไว้เหรอเขาพูดอย่างนี้นะหนูก็
นึกออกไหม
อ่า
บอกว่าไม่ได้จองค่ะแล้วเขาก็บอกว่าพอดีหนูกำลังจะถอยเข้าแต่เขามาแทรกหนูก่อนใช่ปาดเลยหนูก็บอก
เขาปาดฟึบอ่า
แล้วสรุปเป็นไงคะ
เขาก็มากับแม่เขาก็บอกว่างั้นลูกถอยให้เขาเถอะเขาเห็นหนูแบบว่าไม่
ไม่ว่า
ด่าเขาหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อเฮ้ยวิธีนี้ได้ผลนะ
ธรรมะย่อมชนะอธรรมไง
แต่ถ้าสมมติเป็นแม่นุ้ยนะ
ถ้าปรี๊ดนะ
ยังจะมาถามอีกว่าเราจองไว้ก่อนนี่เหรอโอ้โหนะดาวนะ
เออ
แม่นุ้ย
เออ
ได้ทุกเมื่อจังหวะมา โดนแน่ เอาล่ะ จริง ๆ แล้วเห็นแบบนี้นะคะ ตอนเด็กไม่คิดว่าตัวเองเป็นนักร้องได้เลย เพราะว่าขี้อายมาก
ใช่ค่ะ
แล้วจุดเปลี่ยนมันคืออะไรคะ
คือพี่ดอกอ้อเลยพี่ดอกอ้อคือแบบว่าเหมือนไปงานเลี้ยงธรรมดาแล้วพี่ดอกอ้อแบบว่าแบบประกาศว่าน้องหนูจะขึ้นมาร้องเพลงเราไม่ได้รู้ไง
ไม่ได้เตรียม
ไม่ได้เตรียมเขาไม่ได้บอกเลยแล้วก็เราก็แบบเราไม่อยากร้องเราก็ร้องไห้เราบอกร้องไห้บอกโมบ่ร้องบ่เอาเราก็ร้องจริงนะคะเสร็จปุ๊บเพลงขึ้นเท่านั้นแหละช้ำใจขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะเสร็จปุ๊บ
อ๋อ <chuckles> ครับ เออ
ก็คนเอาเงินมาให้อ่ะเราร้องไห้ไปด้วยร้องเพลงไปด้วยอ่ะพี่เข้าใจความรู้สึกไหมเราไม่อยากขึ้นอ่ะแต่ว่าพี่เราบังคับขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ
เออ แต่คนดันชอบ
ชอบ
เออ
ก็เดินเอาเงินโอ้โหเงินที่มาให้หยุดร้องไห้
เออ
<laughs>
เพราะว่าเงินเยอะมาก
คนก็เข้าใจว่าร้องไห้เพราะว่า
เออ
feel เพลงที่ร้อง
เอออิน ไม่ใช่
เปล่าร้องไห้เพราะว่าโดนบังคับขึ้นมา
โดนบังคับขึ้นมา
แต่พอเป็นไงเงินมันซื้อเราได้เนาะแม่
อ๋อ
<laughs> ตอนนั้นเราแบบเงินเยอะมากไงตอนเรา
<laughs>
โอ
เด็กๆอ่ะ
้
เออ
ได้ 500สมัยก่อนเยอะนะ
เออ
ก็ดีใจแล้ว
หลังจากนั้นก็ไม่หยุดร้องอีกเลย
อ๋อ
ใช่ก็
จำได้ไหมครับตอนนั้นเพลงอะไรฮะ
เนี่ยแหละค่ะช้ำใจเนี่ยค่ะของพี่
เออ
ต้องขอบคุณพี่ดอก
จินตลาพูนลาภ
อ
อ้อนะ
ใช่
ถ้าพี่ดอกอ้อไม่เรียกขึ้นวันนั้นน่ะ
า
ใช่
ไม่
ก็ไม่มีนะปีตำนาน
ไม่มีวันนี้
ไม่มีไม่มีไม่มี
อะพูดคุยกันมาสนุกสนานมากๆ
ครับ
ค่ะ
เลยนะคะสุดท้ายเดี๋ยวให้พี่ก้านตองฝากผลงานหน่อยค่ะ
ค่ะ ได้เลยค่ะก็ต้องนะคะฝากผลงานเพลงจื่อบ่อนะคะแล้วก็ปีนี้นะคะปี 2568 ก็จะมีซิงเกิลตลอดทั้งปีเลยก็
อา
ฝากติดตามด้วยนะคะก็ขอบคุณพี่น้องที่ให้การตอบรับกับผลงานเพลงจื่อบ่อตอนนี้เดินทางมา100
ครับ
กว่าล้านแล้วอยากจะบอกว่าไม่รู้จะขอบคุณยังไงก็ขอบคุณที่ชื่นชอบแล้วก็ขอบคุณผู้อยู่เบื้องหน้าเบื้องหลังอย่างที่บอกทุกๆท่านแล้วก็ผู้ใหญ่ทางแกรมมี่ด้วยนะคะแล้วก็
ครับ ครับ
ขอบคุณแฟนๆไปไหนมาไหนคือร้องเพลงได้ทุกวัยเลยแต่ว่ายอดขึ้นวันนี้น่าจะมีเด็กๆแบบอย่างเงี้ยปั่นวิวตลอดเลย
เนาะ เออๆ
ใช่ก็แบบเขาชอบจริงๆแล้วก็แบบเวลาเราไปคอนเสิร์ตเขาก็จะแบบว่าเต้นตามตลอดเลย
ค่ะ
ก็ขอบคุณทางช่องวันด้วยค่ะที่ให้พวกเราแบบให้ก้านตองเนาะพวกเราแกรมมี่โกลด์หลายๆคนมาฝากด้วยค่ะวันนี้ขอบคุณ
ครับ
ค่ะ
นะคะ
อ๋อน่ารักมากเลย
หูแล้วคิวงานเป็นไงบ้างคะตอนนี้แน่นขนาดไหนคะ
ค่ะก็แบบว่าก็เดือนนึงเราอยากจะแบบว่าหยุดสักประมาณ 4-5 วันอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเสียงบางทีมันสำคัญ
อ๋อต้องพักบ้าง
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเงินก็อยากได้แต่สุขภาพก็สำคัญ
แต่คิวงานก็เข้าไม่หยุดต่อเนื่องรัวๆเนอะ
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
ฝุ่นก็ต้องดูดเนาะ
ใช่
เออฝุ่นต้องดูดอีก
ฝุ่นก็ต้องดูดอีกมันต้องจัดแจงเวล
ยิ่งเดี๋ยวฝุ่น
ทำไมดาว
PM
า
รู้อย่างนี้
2.5 เยอะด้วย
ฝุ่นมันต้องดูด
จริงๆต้องขอบคุณเจ้าภาพด้วยที่แบบว่าโทรมาจ้างตลอดแต่ว่าก็รับได้ค่ะถ้าเกิดแบบว่าเสียงยังแบบโอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อา ติดต่อได้
ต่อได้เลย
ใช่ค่ะ
โอเควันนี้ขอบคุณมากๆพี่กันตองขอบคุณ
ขอบคุณมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณ
ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับ